สวัสดีครับหมอนัทโภชนาการนะครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์กรภัทร มยุรสาครนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าถึงในเรื่องของหลักเกณฑ์ในการที่จะเลือกวัคซีนนะครับคำถามมีต่างๆมากมายในการที่จะเลือกวัคซีนตั้งแต่คนที่ฉีดเข็มแรกไปแล้วนะครับเราจะมีข้อมูลหลักเกณฑ์ในการเลือกว่าเข็มที่สองควรจะเป็นอะไรแล้วใครควรจะได้ประโยชน์อะไรเมื่อฉีดครบสองเข็มไปแล้วเนี่ยเข็มกระตุ้นที่เราเรียกว่า booster เนี่ย วัคซีนตัวไหนเป็นวัคซีนที่มาอันดับหนึ่งชนะเลิศและมีความปลอดภัยสูงที่สุดเหมาะกับสถานการณ์การระบาดของบ้านเรามากที่สุดติดตามไปกับคลิปนี้นะครับ มีข้อมูลต่างๆมากมายนะครับทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในนโยบายของการฉีดวัคซีนของประเทศไทยเป็นอย่างมากศูนย์วิจัยคลินิกหรือไซเครสของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับได้รายงานผลงานวิจัยนะครับล่าสุดที่เป็นการศึกษาวิจัยของการฉีดวัคซีนในเข็มที่สามนะครับว่าการฉีดเข็มที่สามเนี่ยในกรณีของคนที่ฉีดวัคซีนมาแล้วก็คือซีโนแวคสองเข็มแล้วตามด้วยวัคซีนเข็มที่สามคือไฟเซอร์นะครับในกรณีนี้เนี่ยเป็นการฉีดไฟเซอร์ที่ห่างจากสองเข็มแรกประมาณสักสามเดือนครึ่งจนถึงสี่เดือนนะครับแสดงให้เห็นว่าภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นเนี่ยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม ซึ่งเป็นภูมิต้านทานที่สูงที่สุดในบรรดาการฉีดวัคซีนแบบ booster ทั้งหมดนะครับ คำจำกัดความวันนี้ต้องบอกว่าการฉีดวัคซีนในปัจจุบันเนี่ยตามมาตรฐานในประเทศไทยนะครับการฉีดวัคซีนหนึ่งคอร์สอยู่ที่สองเข็มไม่ว่าเข็มแรกกับเข็มที่สองจะเป็นวัคซีนตัวไหนก็ตามอันนี้เขาเรียกหนึ่งคอร์สนะครับการฉีดสลับเนี่ยในทางการแพทย์เนี่ยเขาเรียกว่า heterologous vaccination คือการฉีดวัคซีนตัวแรกกับตัวที่สองต่างกันนะครับแต่ในคลิปนี้เนี่ยตอนนี้ผมพูดถึงการฉีดวัคซีนเข็มที่สามนะครับที่เราเรียกว่า booster นะครับเมื่อเปรียบเทียบในกรณีของประชากรที่ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงนะครับที่ได้รับการฉีดซีโนแวคไปสองเข็มและตามด้วยแอสตราไปแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยภูมิต้านทานเกิดขึ้นอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับคุณจะสังเกตเห็นนะครับว่าในกราฟนี้เนี่ยตัวเลขอาจจะแตกต่างกันหรือกราฟอาจต่างกันไม่มากเพราะว่าในแกน y มันเป็นระดับ log scale ในคนที่ฉีดแอสตราบางคนภูมิต้านทานก็เกิดขึ้นสูงพอๆกับคนที่ฉีดไฟเซอร์เหมือนกันนะครับแต่ในกรณีของไฟเซอร์เองก็เข้าใจว่าในอนาคตนะครับโดยเฉพาะกันยายนหรือตุลาคมเนี่ยนะครับถ้ามีปริมาณวัคซีนมามากเนี่ยแน่นอนว่ารัฐบาลก็คงจะตัดสินใจในการที่จะเลือกไฟเซอร์เป็นเข็มที่สามเป็นเข็มกระตุ้นโดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงเช่นอายุมากมีโรคแทรกซ้อนเยอะนะครับจำเป็นต้องรีบปกป้องตัวเองก็น่าจะเป็นสูตรการฉีดวัคซีนแบบนั้นนะครับข้อมูลของซีโนแวคสองเข็มและตามด้วยซีโนฟาร์มไม่ค่อยได้ดีนักนะครับขณะเดียวกันนะครับกลับมาดูการศึกษาอีกอันหนึ่งก็คือว่าเป็นการฉีดซีโนแวคสองเข็มแล้วก็เป็นการฉีดไฟเซอร์แค่ครึ่งโดสนะครับครึ่งโดสก็คือจากเดิมมาตรฐานสามสิบไมโครกรัมนะครับก็ฉีดไปแค่สิบห้าไมโครกรัมนะครับการศึกษาแสดงให้เห็นว่า แม้กระทั่ง สิบห้า ไมโครกรัมนะครับเป็นเข็มที่สามที่ตามจากซีโนแวคสองเข็มเนี่ยภูมิต้านทานเกิดขึ้นต่ำกว่าไฟเซอร์ full dose เนี่ยเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับถ้าดูในตัวเลขดิบของอาสาสมัคร ห้าสิบ คนในแต่ละกลุ่มเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนว่า มันแทบจะเทียบเคียงกันเลยด้วยซ้ำนะครับข้อมูลเหล่านี้เนี่ยในความเห็นส่วนตัวของ อาจารย์กรภัทรนะครับผมมองว่าในอนาคตเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่ถ้าหากว่ามีพื้นที่เสี่ยงพื้นที่ระบาดหนักมากๆเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่เราจะใช้เทคนิคของบ้านเราในการที่จะฉีดไฟเซอร์แค่ครึ่งเข็มนะครับซึ่งแน่นอนครับการฉีดครึ่งเข็มเนี่ยในความเห็นส่วนตัวนะครับความปลอดภัยในแง่ของผลข้างเคียงเนี่ยมันย่อมน้อยกว่าการฉีดเต็มโดสอยู่แล้วเพราะว่าปริมาณยามันน้อยกว่าแต่อย่างไรก็ตามการศึกษานี้จะต้องรอการศึกษาใน สองเดือนสามเดือนถัดมาเพราะฉะนั้นก็จะประมาณสักธันวาเราจะน่าจะได้เห็นภูมิต้านทานแบบ long term ในประชากรกลุ่มนี้นะครับว่าภูมิต้านทานแบบการฉีดไฟเซอร์ครึ่งเข็มเนี่ยมันสามารถเทียบเคียงกับไฟเซอร์เต็มเข็มได้หรือไม่อย่างไรนะครับส่วนในกรณีของคนที่ติดโควิดนะครับก็ภูมิต้านทานโดยธรรมชาติของอันนี้เป็นสไลด์ของคนที่ติดโควิดตั้งแต่ช่วงที่เป็นแอลฟาก็อาจจะไม่สามารถเทียบเคียงกันได้นะครับ เรากลับมาดูที่ภูมิต้านทานที่เรียกว่าการยับยั้ง การเข้าสู่เซลล์ของไวรัสที่เราเรียกว่า neutralizing antibody นะครับซึ่งแสดงให้เห็นนะครับว่าการฉีดกระตุ้นเข็มสามด้วยไฟเซอร์ก็มาชนะเลิศแน่ๆนะครับโดยที่มีค่าอยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับในขณะที่ถ้าเป็นไฟเซอร์ครึ่งเข็มก็อยู่ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับในขณะที่ถ้ากระตุ้นด้วย แอสตราเซเนกาเนี่ยในการยับยั้งเชื้อก็อยู่ที่ประมาณสักสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดซึ่งก็น้อยกว่าไฟเซอร์นะครับอย่างไรก็ตามนะครับปกติแล้วค่าที่เราใช้ในการปกป้องเนี่ยเราไม่ได้ต้องการให้มันสูงลอยเด่นขนาดนี้นะครับแค่เกินในระดับมาตรฐานก็สามารถจะใช้ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจากข้อมูลตัวนี้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นแนวทางให้สำคัญให้ภาครัฐบาลในการตัดสินใจนะครับว่าการกระตุ้นเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยแอสตราก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรแล้วก็สามารถจะ มีการปกป้องที่ดีนะครับในขณะเดียวกันผลข้างเคียงอื่นๆเนี่ยก็คิดว่าน่าจะไม่ได้แตกต่างกันนะครับส่วนในกรณีของคนที่ติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้ามาแล้วนั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ฉีดวัคซีนหรืออาจจะมีการฉีดวัคซีนใน Data นี้ไม่ได้รายงานแบบนั้นนะครับแต่แสดงให้เห็นว่าคนที่ติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้ามาแล้วเนี่ยภูมิโดยเฉลี่ยเนี่ยเท่ากับการฉีดเหมือนเหมือนกับการฉีดซีโนแวคสองเข็มและตามด้วยไฟเซอร์แบบครึ่งเข็มนะครับเรื่องง่ายๆก็คือสูงมากแล้วบางคนก็ภูมิต้านทานสูงปรี๊ดเลยนะฮะซึ่งผมเองก็มีประสบการณ์ตรงในการดูแลคนไข้กลุ่มโควิดเหมือนกันว่าภูมิต้านทานในบางคนที่เขาฉีดวัคซีนตามนั้นนะครับหรือว่าบางคนที่ติดเชื้อแล้วเนี่ยภูมิต้านทานก็สูงมากจริงๆเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่ติดโควิดมาแล้วในช่วงแอลฟา ภูมิต้านทานในการยับยั้งของตัวเดลต้าแน่นอนมันไม่ได้ดี แต่พอติดเดลต้าแล้วเนี่ยภูมิต้านทานต่อเดลต้าก็สูงมากๆ ดังนั้นในอนาคตนะครับเดือนตุลาคมพฤศจิกาธันวาเราอาจจะมีข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าคนที่ติดโควิดมาแล้วเนี่ย ควรจะฉีดวัคซีนตอนไหนนะครับอาจจะไม่ได้รีบร้อนที่ต้องฉีดภายในหนึ่งเดือนแล้วเพราะข้อมูลอันนี้แสดงให้เห็นว่าภูมิต้านทานเกิดขึ้นสูงมากๆยังไงคุณก็มีภูมิต้านทานในการปกป้องตัวเองนะครับและที่สำคัญก็คือว่าจากข้อมูลใน Nature เนี่ยแสดงให้เห็นว่าคนที่ติดเชื้อโควิดมาแล้วเนี่ยภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นเนี่ยยังสามารถที่จะตรวจจับได้แม้กระทั่งการติดตามไปแล้วเป็นเวลาหนึ่งปีด้วยซ้ำนะครับศูนย์วิจัยคลินิกรายงานนะครับว่าการที่ อาสาสมัครนั้นนะครับฉีดวัคซีนโดยที่เป็นการฉีด แอสตราเซเนกา สองเข็มภูมิเมื่อสักครู่นี้ที่ฉีดไฟเซอร์เข็มที่สามเนี่ยขึ้นมาประมาณสัก สี่ห้าพัน ถูกไหมครับ การศึกษาของแอสตราสองเข็มแสดงว่าภูมิเข็มที่สองขึ้นมาประมาณสักสี่ร้อยกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับซีโนแวคแล้วตามมาด้วยแอสตราเข็มที่สองขึ้นมา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า นะครับจากข้อมูลตรงนี้ครับจึงเป็น ที่เป็นคำแนะนำให้กับกระทรวงสาธารณสุขว่าในอนาคตนะครับการฉีดวัคซีนเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการฉีดวัคซีนแบบไขว้เป็นหลักเนื่องจากภูมิต้านทานเกิดขึ้นได้ดีกว่าในขณะเดียวกันภูมิต้านทานในการยับยั้ง การ เข้าสู่เซลล์ของตัวเชื้อไวรัสก็พบว่า แอสตราเซเนกาก็สู้ซีโนแวคหนึ่งเข็มและตามด้วยแอสตรา ไม่ค่อยได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นจึงเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งที่เราในอนาคตนะครับน่าจะไม่ได้มีสูตรที่เป็นแอสตราสองเข็มแล้วนะครับน่าจะเป็นซีโนแวคและเป็นแอสตราเซเนกานะครับทีนี้สิ่งที่ตามมาครับคือไม่อยากให้ทุกคนมองในเรื่องของ ความขัดแย้งในเรื่องของอะไรก็ตามอยากให้มองถึงประโยชน์ตัวส่วนตัวเป็นหลักไม่อยากให้มองแค่ว่าจองวัคซีนจ่ายตังไปแล้วแล้วจำเป็นต้องฉีดนะครับเพราะอย่าลืมซ้ำว่าการฉีดวัคซีนไปแล้วถ้ามีปัญหาไม่สามารถถอนวัคซีนออกจากร่างกายปัญหาบางอย่างเป็นปัญหาที่สามารถเกิดในระยะยาวแล้วก็อาจจะทำให้คนนั้นเสียใจไปตลอดชีวิตเลยก็ได้นะครับถึงแม้ว่าผลข้างเคียงนั้นจะเกิดขึ้นได้น้อยดังนั้นขอให้คุณตัดสินใจบนความปลอดภัยและประสิทธิภาพเป็นหลัก เท่านั้นนะครับว่าคุณเหมาะสมที่จะฉีดหรือไม่อย่างไรนะครับดังนั้นคำถามที่ถัดมาก็คือว่าถ้าในกรณีไฟเซอร์ซึ่งเราไม่ได้เสียสตางค์แต่เราได้จองโมเดอร์นาไปแล้วนะครับประสิทธิภาพของซีโนแวคสองเข็มนะครับในคนที่ฉีดซีโนแวคสองเข็มมาแล้วแล้วตามด้วยโมเดอร์นาก็ย่อมจะเป็นประสิทธิภาพที่ไม่น่าจะแตกต่างเผลอๆทำได้ดีกว่าไฟเซอร์เนื่องจากว่าโมเดอร์นาเนี่ยใช้ปริมาณของตัววัคซีนนะครับหนึ่งร้อยไมโครกรัมหรือมากกว่าไฟเซอร์ประมาณ สามจุดสาม เท่านะครับเพราะฉะนั้นในกรณีของคนที่ฉีดซีโนแวคไปแล้วสองเข็มแล้วก็ไม่อยากจะรอไฟเซอร์กลัวว่าจะได้แอสตราเซเนกานะครับผมก็คิดว่าอันนี้เนี่ยในอนาคตบางคนก็จองโมเดอร์นาไปแล้วนะครับ คนที่ฉีดแอสตราไปแล้วสองเข็มนะครับณวันนี้ในต้นเดือนกันยายนเนี่ยครับอังกฤษกำลังทำการศึกษาในนามของ Cough Boost Study นะครับซึ่งข้อมูลนี้จะออกมาประมาณสักกลางเดือนกันยาที่จะถึงนี้นะครับข้อมูลเมื่อออกมาแล้วเนี่ยแนวโน้มมีความเป็นไปได้นะครับว่า AstraZeneca เมื่อฉีดครบสองเข็มเนี่ยการฉีดเข็มกระตุ้นเนี่ยน่าจะเป็นการฉีดในประชากรกลุ่มเสี่ยงหรือในพื้นที่เสี่ยงเป็นหลักนะครับก็คงจะใช้แนวทางเดียวกันนั่นหมายความว่า AstraZeneca เนี่ยเชื่อว่านโยบายน่าจะออกมาประมาณว่าหลังจากฉีด Astra ไปแล้วประมาณสัก สี่ถึงหก เดือนเนี่ยเข็มกระตุ้นก็น่าจะสามารถทำได้ซึ่งณวันนี้นะครับเมื่อคุณฉีดไปแล้วสองเข็มนะครับเมื่อรอ สี่ถึงหก เดือนก็อาจจะมีไฟเซอร์หรือมีโมเดอร์นาซึ่งเป็น mRNA เป็นหลักนะครับดังนั้นสูตรวัคซีนที่เป็นเข็มกระตุ้นหรือ booster เนี่ยผมคิดว่ามีแนวโน้มที่พวกเราจะใช้เป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเป็นหลัก แน่ๆครับเพราะว่าข้อมูลแสดงให้เห็นว่าเวลาที่เรากระตุ้นภูมิเนี่ยร่างกายจะต้องได้รับการกระตุ้นภูมิจาก วัคซีนที่มาจากแพลตฟอร์มที่แตกต่างกันเหมือนกับวัคซีนทำหน้าที่ในจุดที่แตกต่างกันในการสร้างภูมิอย่าง mRNA เนี่ยก็เป็นการสร้างภูมิในการสร้างภูมิต้านทานหรือ ไอ จี จี ได้ดีนะครับส่วน AstraZeneca เนี่ยมันเป็นการกระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้ทำงานได้ดีเพียงแต่ว่าการกระตุ้นในเข็มหนึ่งเข็มสองมันอาจจะมีระยะห่างกัน ประมาณ แปดถึงสิบสอง สัปดาห์ถึงเป็นระยะห่างที่เหมาะสมจึงไม่สามารถจะทันการกับการระบาดในประเทศไทยได้นะครับดังนั้นวันนี้ครับอยากให้ทุกคนมองในเรื่องของประเด็นของการฉีดวัคซีนก่อนว่า วันนี้วัคซีนในเข็มหลักเนี่ยมีความปลอดภัยในระดับที่สูงมากนะครับก็น่าที่จะเป็นวัคซีนซีโนแวคและเป็นแอสตราเซเนกาซึ่งมีข้อมูลการศึกษาที่ค่อนข้างชัดเจนส่วนในอนาคตถ้าวัคซีนเข้ามามากขึ้นและมีข้อมูลมากขึ้นนะครับก็จะมีอัปเดตให้กับทุกคนได้ฟังนะครับส่วนในกรณีของผลข้างเคียงครับ การศึกษาการรายงานโดย กองควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเมื่อเร็วๆนี้แสดงให้เห็นนะครับว่าการฉีดซีโนแวคนะครับก็จะมีเรื่องอาการหลักๆสามอย่างของทุกวัคซีนคือปวดหัวคลื่นไส้เวียนหัวอาเจียนอันนี้ก็เป็นอาการที่เกิดขึ้นจากวัคซีนนะครับคุณก็อาจจะไปทานยาลดไข้หรือเช็ดตัวหรือนอนหลับพักผ่อนกินฟ้าทลายโจรก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับการฉีดแบบไข้เนี่ยประสิทธิภาพของวัคซีนมันทำได้ค่อนข้างดีปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจากวัคซีนร่างกายต่อต้านวัคซีนก็มีเพราะฉะนั้นก็จะมีไข้ มีปวดหัวมีอาเจียนในปริมาณที่เกินประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนซีโนแวคเป็นแอสตราเซเนกาเนี่ยก็จะมีไข้มีปวดหัวเพราะฉะนั้นอาการเด่นๆของตัววัคซีนทั้งหมดเนี่ยก็จะตามมาด้วยเรื่องของการปวดหัวนะครับส่วนอาการซีโนแวคและตามไปด้วยไฟเซอร์เนี่ยจะมีอาการไข้หรือตัวรุมๆนะครับซึ่งในกรณีผมเป็นหนาวๆร้อนๆประมาณสักคืนแรกนะครับแต่หลังจากนั้นอีกวันหนึ่งก็หายนะครับดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลอัปเดตนะครับอยากให้ทุกคนลองตัดสินใจในการฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นครบคอร์สนะครับก็คือสองเข็มไม่ว่าเข็มแรกกับเข็มที่สองจะเป็นอะไรเรียกว่าครบคอร์สแล้วก็ตัดสินใจนะครับว่ารอข้อมูลถ้าหากณวันนี้สถานการณ์ของประเทศไทยดีขึ้นนะครับขอให้คุณฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเนี่ยเมื่อสถานการณ์ กำหนดหรือว่ารัฐบาลให้คำแนะนำว่าควรจะสามารถจะฉีดได้นะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นจะเกิดปัญหาแบบเดียวกับที่อังกฤษอเมริกาหรือในประเทศต่างๆรวมทั้งสิงคโปร์ด้วยที่เริ่มมีการระบาดแล้วแต่ว่าคุณได้ฉีดวัคซีนไปก่อนหน้านั้นล่วงหน้าโดยที่ไม่ได้จำเป็นนะครับก็ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับวันนี้ขอทุกคนโชคดีสวัสดีครับ